ทักทายค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เห็นชื่อคลิปทุกคนก็รู้เลยนะคะ เป็นการเปิดกล่องช้อปปิ้ง9เดือน9ค่ะ อันนี้คือของยังมาไม่ครบนะ แต่หญิงพี่คืออยากทำมากรอไม่ไหวแล้วจริง ๆนะคะ อันนี้รอตั้งแต่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้ววันนี้วันจันทร์นะคะ มาอยู่ 4 กล่องค่ะอีก 1 กล่อง เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้านางมาแล้วเดี๋ยวจะมาเปิดอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็จะทำคลิปต่อกันไปเลยแต่วันนี้ 4 กล่องแรกของเราก่อนนะคะ มาเรามาเริ่มจากกล่องนี้ค่ะทุกคน คุณแม่ของเรา jungsaemool นั่นเองนะคะ จากการที่ได้ทดลองใช้รองพื้นของคุณแม่แล้วก็ชอบก็เลยต้อง ฉันต้องลอง cushion ฉันเป็นชะนีที่ยังไม่เคยลอง cushion เลยอะแกแล้วแบบ เขาลอง cushion กันไปไหนถึงไหนแล้ว แต่ฮัลโหลหญิงพี่คือยังไม่เคยลอง cushion ก็เลยตัดสินใจลอง cushion จากแบรนด์คุณแม่นั่นคือแบรนด์ jungsaemool ค่ะ เปิดกันเลยเฮ้อแก คือราคาดี นะคะพี่อ้อมซื้อมาในราคา 1,800 บาท แล้วก็ได้ของแถมด้วย เรามาดูกันว่าของแถมเป็นอะไรยังไงบ้าง นี่เจอกันยามเย็นหน้าก็แบบโทรมๆหน่อยเนอะมาแบบชุดออกกำลังกายค่ะคุณลูกค้าเตรียมจะไปออกกำลังกายแล้วแหละแต่แบบรีบที่จะทำคลิปก่อนกลัวแสงหมดนะจ๊ะขออภัยจริงๆวันนี้มาเร็วเกินไป ไม่ได้เติมหน้าไม่ได้ซับหน้าด้วย ฉันต้องไปซับหน้าก่อนไหมแก เย้ ของแถมมีของแถมของแถมเป็น ตัวมูครีมของเขากับนี่มูครีม2อันเลย นี่คือของแถมนะคะ ก็อยากลองนะเห็นเขาว่าดีกันอยู่ และของแถมที่จึ้งมากแม่นั่นก็คือแปรงแต่งหน้าของ jungsaemool นี่สิ่งที่ได้ ราคาเต็มเขาน่าจะประมาณ 2,400 แต่พี่ได้มา 1,800 บาทราคาเต็มอยู่ที่ 2,340 บาท แต่พี่อ้อมได้มาในราคา 1,800 บาทนะคะ นี่เป็นตัว cushion เปิดกันดีกว่า สีที่พี่อ้อมซื้อมาเป็นสีวานิลานะคะ ก็จะมี refill 2นะคะ แล้วก็เป็นตลับ cushion พี่อ้อมเอารุ่นอันนี้มานะ Master Glass มานะคะ เพราะเขาว่าเป็น cushion ที่แบบว่าคุณแม่บอกว่าเลิศที่สุด นะ เปิด นี่ค่ะคุณน้องก็จะมี cushion อยู่ด้านในแล้ว1มี refill อีก2เพราะฉะนั้นคือได้ cushion 3 อันค่ะแม่ราคา 1,800 บาท โอ้ยชนะไปอีกแล้วแบบดีไซน์ดีนะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังว่าคุณพี่ใช้ cushion jungsaemool แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็สิ่งนี้ก็จึ้งมากแม่ แปรงแก ดูตอนแรกเหมือนแปรงของแบบว่าพวก Hourglass อะไรอย่างนี้เลยอุ้ยเปิดเข้ามาด้านในก็ดีนะ เกินเรื่องเกินราวอยู่นะ เฮ้ย ทำไมแปรงคุณแม่ดีอย่างนี้ล่ะคะ แป้งสวยแกเป็นแป้ง powder blush นะคะพี่อ้อมก็จะใช้กับ แป้งอุ้ยนิ่มกล่องต่อไปจากแบรนด์ Elizabeth Erdale คือกล่องใหญ่ไปไหมแม่และหยิบมาข้างในคือมีอยู่แค่นี้อันนี้เป็น mist จาก Elizabeth Erdale นะคะพี่อ้อมมาอยากลองน้ำหอมของเขา แต่ราคามันอยู่ที่ 2,000 กว่าบาทเนาะก็เลยลอง perfume ของเขาดูก่อนลองเป็นตัว mist ของเขาดูก่อนนะคะจะได้รู้ว่าไอ้กลิ่นนี้มันเป็นกลิ่นยังไงนะคะเขาลดราคาแก เหลือ 300 กว่าบาท เป็นอย่างเงี้ย นี่เป็นนี่ของเขาเนะเป็น mist perfume เนี่ยค่ะฉีดร่างกายเพื่อความหอมสดชื่นฉันขอดมก่อน เอ้ย กลิ่นดีอ่ะ กลิ่นแบบ สะอาดสะอาด สดชื่นสดชื่น คืออะไรคะ สงสัยฉันต้องโดนน้ำหอมของเขาแล้วแหละ กล่องที่ 3 เป็นสิ่งนี้จากแบรนด์ Mistine คุณพี่ซื้ออะไรจากแบรนด์ Mistine คะคือคุณพี่อ่ะ อยากได้ที่ล้างหน้าเป็นเนื้อ balm อะค่ะแล้วคุณพี่ก็ไปเห็นเขาแบบรีวิวกัน ว่า balm cleansing balm ของ Mistine น่ะ เทียบเคียงกับคลินิก ที่เป็นเนื้อ ครีมของเขาเลยนะอ้าว แกฉันได้ของแถม ฮัลโหลคือฉัน ซื้อแค่125 บาทแต่ฉันได้ของแถมคือ เป็น eyeshadow palette ฉันได้ของแถมอันนี้คือสิ่งที่ฉันซื้อ125 บาท คือตัว cleansing ล้างหน้าแต่ฉันได้ของแถมฮัลโหล Elizabeth Ardell คะกล่องใหญ่อย่างเดียวไม่เอานะคะของแถมไม่มี Mistine คือให้ของแถมเลิศ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูว่าตัว cleansing balm ของ Mistine เป็นยังไงนะเปิดข้างใน เป็นเนื้อแบบนี้ 50 ml 125 บาทเฮ้ยถูก แต่ไม่รู้ว่าอะไรยังไงอันนี้ของแถมที่เขาแถมมาคือโอ้ ซื้อ100 กว่าบาทได้ของแถม เฮ้ย eyeshadow palette Nudie Brown เฮ้ยว่าไม่ได้นะว่าไม่ได้นะสีสวยอยู่นะ ขอบคุณ Mistine ค่ะที่ส่งของแถมมาให้เรานะคะนี่ไม่มีสปอนเซอร์นะจ๊ะเขาไม่รู้จักฉันนะ <laughs> เขาส่งมาให้เฉยๆเด้อ แล้วก็ต่อไปจะจากแบรนด์ Tony Moly นะคะ Tony Moly คือเซลล์อีกแล้วแกเซลล์แบบ เกินเรื่องเกินราว เป็น ตอนแรกอะจะซื้อแต่ตัว eyeshadow stick ของเขา แล้ว ฉันก็ไปเห็นว่าเฮ้ย cushion ของเขาจาก900เกือบพันเนี่ยเขาลดเหลือ100กว่าบาท <laughs> ก็เลยซื้อเพราะว่าได้มาทดลองเนาะเราตัดสินใจว่าจะลอง cushion แล้วก็ต้องลองให้แบบหลากหลายแบรนด์จะได้มารีวิวให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะอ่ะสิ่งแรกที่พี่สั่งมานั่นก็คือตัวนี้ เป็น eyebrow แบบเนื้อครีมเป็นอายแชโดว์เนื้อครีมนี่แหละ เลิศเลิศเลิศเบอร์02สวยนะแพ็กเกจเขาดีอยู่เด้อ แล้วก็เปิดออกมายังไงคะ ดึงปึ๊ดเหรอ อ้าวเปื้อนเลยจ้ะ สีสวย สีแบบว่า rose gold rose gold อะไรแบบนี้ สวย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  อ้าวอ้าว อย่าหมุนเล่นเพราะว่าเอาลงไม่ได้ อย่าหมุนเล่นบอกก่อน สวยอยู่สวยอยู่ แล้วก็ตัวนี้เป็น cushion ของเขา cushion Tony Moly ไม่มี refill ให้นะคะสวยนะดูสิ สวยอยู่สวยอยู่ ข้างในก็เป็นแบบนี้ อ่ะ เป็นแบบนี้นะจ๊ะเดี๋ยวยังไงจะมาทำรีวิวให้พี่อ้อมสั่งมาเป็นเบอร์3นะคะ สั่งเบอร์3เพราะว่า ฝั่งเกาอะ ถ้าเป็นฝั่ง ยุโรปฝั่งอเมริกาพี่อ้อมจะใช้สี เรียงจากหน้ามา1เบอร์คือเป็นเบอร์2แต่ถ้าเป็นฝั่งสายเกาป๊อพี่อ้อมจะเรียงจากสุดท้ายค่ะน้องค่ะลองสุดท้ายสีอะไรนั่นคือสีของพี่นะคะพี่จะใช้แบบนี้ เดี๋ยวยังไงจะรออีกหนึ่งกล่องจาก Into the House วันพรุ่งนี้ถ้าเขามาส่งแล้วจะมาทำคลิปต่อให้นะจ๊ะเดี๋ยววันนี้ขอไปลองข้าวของพวกนี้ก่อนนะจ๊ะ ทุกคนกล่องสุดท้ายเดินทางมาถึงแล้วค่ะ นั่นก็คือจากแบรนด์ Into the House นะคะขออภัยที่แบบว่าหน้าเนอหัวหูนี่คือกลับมาจากที่ทำงานเปลี่ยนชุด เตรียมจะออกกำลังกายแล้วรีบมาทำคลิปก่อนที่แสงจะหมดนะคะเป็นตัวปิดคลิปสุดท้ายของเรากับกล่องสุดท้ายจาก Into the House เปิดกันเลยดีกว่า แล้วก็ใครอยากให้รีวิวอะไรยังไงก็บอกมานะจ๊ะเดี๋ยวหญิงพี่รีวิวให้ค่ะ อันนี้ Into the ก็ลด เยอะเหมือนกัน เป็น Official ที่อยู่ใน Shopee เหมือนกันนะจ๊ะ แพ็คดีเหมือนเดิม Into the มาค่ะ ชอบซื้อของฝั่งแบรนด์แบบเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาจะชอบมีของแถม อันนี้แถม เป็นเซต ครีมของเขา นี่ค่ะ มีทั้ง ที่ล้างหน้า emulsion โทนเนอร์อะไรอย่างเงี้ยคือแบบชอบ อุ๊ย ดูของแถมก่อนเลย เฮ้ยแก อันนี้แถม foam cleanser เฮ้ย โฟมไซส์ใหญ่นะ โว้ทำไมเขาแถมของเยอะอย่างนี้ แล้วก็ลายนี้ค่ะของ Into the House เป็นลายที่คนบอกว่าดี แล้วก็สิ่งที่พี่อ้อมอยากได้นั่นก็คือนี่ เป็น eyeshadow stick เสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใดพี่เอ่ยว่า eyeshadow stick ของ Into the House ดีเกินเรื่องเกินราวเพราะฉะนั้นคืออะไรคะ ต้องซื้อนะ พี่อ้อมซื้อมาในราคาแท่งละ 99 บาทนะคะ แล้วก็ซื้อตอนเซลล์ไงเหลืออยู่แค่ 2 สีเอง ปึ๊บ แล้วก็หมุนแบบนี้ เฮ้ย สวย อุ๊ย สีดี ราคาเต็มตั้ง 199 เนี่ย อันนี้เป็นสี rose นะคะ สีนี้ล่ะ สีนี้เป็นสี โอ้ยนี่ก็สวย อันนี้ออกสีแบบว่าทองทองหน่อยนะคะ อันนี้สี หญิงพี่หาสีไม่เจอขอประทานอภัยโทษ <laughs> เลิศเลิศเลิศเดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟัง และสิ่งนี้นั่นก็คืออายแชโดว์ ลดอันนี้ลดเหลือประมาณ 600 กว่าบาทจากราคาพันกว่าเลยนะ เป็นลายนี้ค่ะน้องๆย่าสวยเนาะ ดูข้างในกัน 1 2 3 ว้าว สวยจังเลย นี่ สวยนะ เฮ้ย ทำไมสวยอย่างนี้ล่ะคะ มีทั้งโทนแบบว่า น้ำตาล everyday โทนแบบว่าทอง โทนแบบว่าออกม่วงม่วงชมพูชมพูคือ ครบค่ะ ตัวนี้เป็น Play Color Eye Palette นะคะ นี่คือข้าวของจาก Into the House กล่องสุดท้ายปิดจ็อบของ 9 เดือน 9 ของเรานะคะหวังว่าทุกคนจะชอบกัน ใครอยากได้ชิ้นไหนก็ดูรีวิวของหญิงพี่ก่อนนะคะ จะได้ตัดสินใจถูกก่อนการเลือกซื้อนั่นเองสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ บายค่ะ